เอาเปิดให้เข้าแล้วก่อนแม่
เปิดแล้วหนู
เปิ้ลอย่าเอาเตียวเข้าไปแอวคนเดียวได้เลยกะ
เออเอวคนเดินมันมีไฟลูก
อ๋อ
ไฟฟ้า
เตือไปถ้ำมีก็บอกยังแดงว่ามีเจ้าหน้าที่เนาะอันนี้ไปคนเดียวได้เลยเนาะ
ไม่ได้เสี่ยงตังค์อันนี้นะเขาลงไปเลยอ่ะเขาเสี่ยงนี่เห็นเอาสาวบาท
ตามสบายเนาะ
ตามสบายเขากะ
อ๋อ
เอาน้ำไปถวายพ่อปู่ลูก
แม่แม่จ้าให้ผมชุดหนึ่ง มีอย่างพ่อง
เดี๋ยวกันเอาน้ำเปล่าตัวเอง
ไอ้ยาเขาว่ามีลงมีลิงตัวแกมีป่ะ
ปลาหลอกปลาเติงลิงตะเกียบลงมามาหัน
มาหันนะ
ปาดโธ่พ่ออีแม่เด็กแก้มลืมทันพื้นตึงลูกตึงแม่อยู่ขั้นไหน
เออมาหันเนอะ
มีมีมี ลิงมี แล้วเออยังอันนี้อันนี้พระธาตุหนึ่ง นี่ลูกมีหอมพัน นี่พระธาตุลงผา
ครับผม
ยังมาคนเดียว
แอลแอลคนเดียวตลอดนะแม่
แฟนมามีอีกมีปะป้า
โสดนะ
โอ
โสดคร้ับ
แม่
<laughs>
เอาเดี๋ยวก่อน
แบบครับผม
เก้าบาทครับ
แก้บำรุงครับ
เอาใส่ตู้ครับใส่กำกับไว้ขอบคุณครับ
อ๋อ แค่บำรุงยี่สิบบาท
ครับบำรุงชมถ้ำ เป็นกับน้ำกับไฟมันแจ้งนักเนาะใกล้ไฟทางในถ้ำลงโอ้แจ้งลึ่ง
ครับผม บันไดนี่กี่ขั้นครับเอ๋ ร้อยแปดสิบแปด อ๋อ ร้อยแปดสิบเจ็ดขั้นครับ <laughs> มันจริงเลยเนาะ อีทเหมือนกันเด้อ ถึงเรียบร้อยครับ แป้งประตูหน้าถ้ำจะมีอาทิของครูบาศรีวิชัยตัวนะครับเพื่อน
เดี๋ยวก่อนลงกุญแจรถกระเป๋าตังค์นี่เก็บไว้ให้ดีเนาะเวลาก้มลงมันจะร่วงลงได้
ครับผม ครับ
เพราะว่าข้างในมันก็ลึกเหมือนกัน
อืมแคบเหมือนกันเลย
แคบตรงนี้มันจะมีสองที่ที่แคบ หินตั้งแบบนี้นี่เป็นความเชื่อของหมู่เกาหลีญี่ปุ่นเปิ้นมาทำไว้นะเจ้า
อ๋อ อันนี้หมูแตงแชดมาทำหมดเลยครับ
เจ้า แต่นักท่องเที่ยวเปิ้นมาฮู้เนาะเปิ้นก็จะมาเรียนแบบกัน
อ๋อ
แต่ส่วนฝั่งนี้นี่ก็เหมือนเป็นฮอยคูดอย่างเงี้ยเจ้าของ
ครับ
คนสมัยแต่ก่อน หน้าตางนี้เดี๋ยวคือผมเอา หัวชะโงกดูยอดพระธาตุก่อนนะเจ้า
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเราลงไปตรงลุ่มสุดที่จะบา
เอาหัวลอกเข้าไปนะพี่นะ
ว่าเป็นหน้าต่างธรรมชาติที่เปิ้ลมาได้มาเจาะไว้นะเจ้ามีมาเอง
อืม อ๋อนี่อันนี้เกิดจากธรรมชาติเลย
เกิดจากธรรมชาติมีไดโนเสาร์ตัวนะเจ้าอันนี้เป็นลักษณะของหินย้อยเนาะ
อ๋อครับ
อันนี้หัวแล้วนี่เป็นโครงกระดูก อันนี้มีส่วนขาแล้วก็มีหาง
อืม ครับ
ถ้ำที่นี่เป็นองค์แรกสมัยพศสองสี่เจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
นะเจ้า
ครูแบบมันมาแปะแต่
ต้นมะปะ จะเป็นพระประจำวันเกิดวันอังคารนะเจ้าผมยกมือไหว้ก่อนลงขออนุญาตด้วยก่อน
ครับ
วันนี้นี่จะใช้ตะเกียงแล้วก็ถ้าไผ่บะมีตะเกียงก็จุดคบเพลิงลงมา
ครับ
รุ่นนี้แล้วก็มีรุ่นที่สองปัจจุบันเป็นเรือปูนทับ
อ๋อว่าปูนทับเลย
รุ่นที่สาม เจ้านี่เป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ อ๋อครับผม
มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆอยู่จะมีน้ำหยดลงมาตรงนี้
อืม
ที่หยดอยู่ตรงกลาง
ครับอ๋อมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับพี่
สูงขึ้นเรื่อยๆอยู่ แต่ถ้าเราบหันเป็นแสงระยิบระยับแบบนี้คือ
อืม
ฝนมันตก สามสี่ วันก่อนฝนตกเยอะ
อ๋อแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นรอพระไว้ตรงบนนี้
ครับ
แต่พระธาตุแต่ก่อนความสูงของพระธาตุมีประมาณแค่นี้นะจ๊ะตอนที่พี่เป็นละออน
อ๋อแก
บนผ้านี่น้อยนึงเป็นแท่งน้อยๆเหมือนจอมปลวก
อ๋อไม่อย่างนั้น งอกขึ้นติกๆพี่
อ่างอกขึ้นติ๊กๆพ่อน้ำหยดไงผมน้ำหยดตรงนี้ เพิ่นเขาว่าหินเป็น
อ๋อ
หินยังมาตายเตื้อแต่ถ้าโมที่ว่ามันมีแสงระยิบระยับตรงนี้จะเป็นหินที่ตายแล้ว
อ๋อมันสามารถงอกติกๆเนาะถ้าโดนน้ำก็ครับ
ถ้าโดนน้ำหยด มันเรียกว่าเรือแม่ย่านางนะเจ้า ตรงนี้หางเรือหัวเรือคงอยู่ด้านนี้เจ้า
อืม
ความเย็นของในถ้ำเฮาอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ย อันนี้เป็นฟองอากาศ
อ๋อ
ฟองลมมีที่นี่ที่เดียว
ลมเข้ามาทางนี้ทางเดียว
เจ้า แต่ตรงนี้นี่เราจะมาหันแสงนะเพราะว่าหินมันจะซับซ้อนขึ้นไปตางบน
ครับสลับไปสลับมาเนาะ
เจ้าที่เราหันก็เป็นเศษใบไม้กิ่งไม้ร่วง
อืมครับผม
จะเป็นจุดเด่นที่เราหันว่าตรงนี้เป็นฟองอากาศ ดอกบัวพันชั้นเป็นลักษณะเหมือนดอกบัวที่เพิ่นคว่ำอยู่
อืม ควมเนาะ
จ้ะ แต่ก็ที่พี่ใส่ไปตรงนี้ที่เป็นสีน้ำตาลนี้คือต้นไม้กลายเป็นหิน
อืม
อันนี้ของแท้เลยนะเจ้า
นี่ของแต้เลยครับ
เป็นฟอสซิล
อืม เพราะสิวต้นไม้เนาะ
ไม้กลายเป็นหินเป็นไม้ซักผม
อ๋อ
อันนั้นนี่ก็แม่นหมดเลยนะเจ้า
ไม้หมดเนาะพี่เนาะ
จ้า มันแม่นหมดเลยเป็นต้นใหญ่ มันจะมีกระดองเต่าพันปี
กระดองเต่านี่ของแต่เหรอครับ
อ่าอันนี้คือ
หิน
เป็นหิน
อ๋อ
แต่แบบแน่เนาะ สมัยแต่ก่อนอาจจะเป็นทะเลมาก่อนก็ได้เราก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ ครับผม
นี่ก็เหมือนเปิ้นมาจัด วางอยู่บนต้นไม้พอดี
อืม
แต่มันนี้นี่เป็นไม้หมดเลยผมลองจับดูเลย
อันนี้ไม้เหรอพี่
ไม้เอ๊ะระวังแมงนี่ ลองเอามือก็ครอบพอละ
อืม
บางที่มันก็จะมีเป็นเปลือกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ระวัง
นี่แมงอยู่พี่ผมเคยหันนะ
เริ่มมาหูเจ้า
ฮะ
แมงถ้ำ
โอ้ผมเคยหันเนอะ
อ่าตี้ก็บ่เคยหัน
เนาะ
แมงถ้ำ แมงมุมกับบ่ใจ
อืม
เหมือนตั๊กแตน นี่ก็ระดับต้นไม้ของเพื่อนอยู่ตรงนี้
อันนี้ต้นเดียวเลยมั้งครับพี่
ต้นเดียวกันหมดเลย
โอ้จะได้ง่ายนะแก
เหมือนเปิ้นล้มล้มลงมาทับหินแล้วก็อยู่เมืองนะอาจจะเป็นหลายพันปีก็ได้
ไม้สักพันปี
บางที่ก็มีความชื้นน้ำ
อืม
เป็นพระราชหรือว่ารอยเท้าพญานาค
อืม
นี่ก็เพื่อนก็ขอพรได้เหมือนกัน
ครับผมไปตั้งแนบเลยนะพี่นะ
นะคะ จ้า ที่เป็นหลุมเป็นบ่อคือเป็นรอยเท้าของเพื่อนนะเห็นไหม
อ๋อตั้งตั้งแต่นี้ไปนะครับ
จ้าอันนี้เพื่อนจะเอาไก่มาแก้บนกันเลยค่ะ
อ๋อ
ประมาณเก้าสิบเก้าหรือว่าร้อยเก้า ตึกละ
อ๋อนี่ตึกกันนะครับ
ตึกระดับเดียวกับเหมือนที่ลานจอดรถอ่ะที่ผมเอารถไปจอดตรงห้อง
อ๋อ มาทำไมแม่นี่เนาะ
น้อง
แม่นี่ก็ได้ครับพี่
เจ้า
บันไดนี่รวมตั้งแต่ไหนก็พี่แน่ถามเลยไง
หน้าถ้ำที่เราลงมาตะกี้ก็เราไปที่สองร้อยสามสิบสี่ขั้น
อ๋อ สองร้อย
ร้อยสามสิบสี่
อ๋อร้อยสามสิบสี่ขั้น
จ้ะ เบิกถ้ำที่นี่คือ สองพันห้าร้อยสาว
อืม
สองศูนย์
ครับ
แล้วมาเจอถ้ำที่นี่สองสี่เจ็ดหนึ่ง
อืม
แล้วครูบาศรีวิชัยเปิ้ลยังเดินธุดงค์ขึ้นไป หลวงพ่อทันใจสร้างหลวงพ่อทันใจไว้ภายในวันเดียว
อืม
ถ้าผมจะเดินขึ้นไปก็ได้นะ
ที่ไหนก็เบะ
อันนั้นเดินเข้าไปเองเนอะบอกมีไกด์เจ็ดร้อยกว่าขั้นซ้ายมือปากถ้ำตะกี้
ครับ อืม
มาดูแมวน้ำค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของแมวน้ำเป็นหินงอกเหมือนกัน
อืม
มีหัวขาหน้าลำตัว
ครับ อืม
โอ้โหไปก่อน อันนี้เลนค่ะเลนจือเลน อันนี้เหมียวน้องอ้างนะผมเนอร์ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า นี่นะผมเนอร์
ครับ
เอาอาหารให้ละออนกัน
อันนี้มีอันพี่สาวใจดีนำแตงก็ตัวครับผม ครับเดี๋ยวไป น้ำพุร้อนสันกำแพงต่อครับเพื่อนๆ อ่ะ ถึงเรียบร้อยครับน้ำพุร้อนสันกำแพง การแจ่น้ำร้อนสักกำมะ ไปป่วยสักกำมะ โอ้ สวกเหรอ แหม่ปุ้งมานะซื้อ แหมมาแอวน้ำผู้ฮ้อนจะมาโดนหมาโคมอย่างเงี้ย นะครับเพื่อนเดี๋ยวไปอันขี่ข้าวตอนที่แม่กำปองดีกว่าครับ นักท่องเที่ยวที่อันน้ำพุฮ้อนน้อยเดียว ครับผมเดี๋ยวไปไหว้พระในวัดก่อนครับ วัดคันธาพฤกษาเด้อ เอาเพื่อนๆเดี๋ยวไปจิมอาหารร้านลุงปูดป้าเปงครับ แกงฮังเลครับผม สามชั้นทอดน้ำปลา เค้กมะพร้าวอ่อนครับแล้วก็เอสเปรสโซ่ครับ ข้าวเปล่าหนึ่งจาน ทั้งหมดนี่รวมสามร้อยกว่าบาท ครับเพื่อนจบทริปแล้วครับผม เพื่อนท่านใดยังไม่ได้มาแม่กำปองนะครับแม้ช่วงนี้ก็ นักท่องเที่ยวยังมาเยอะนะครับเพื่อนร้านอย่างต่างๆก็ค่อนข้างปิดเยอะนะครับ จะมีร้านที่เป็น signature แต่ของแม่กำปองอ่ะร้านสองร้านนะเปิดอยู่ ร้านดังๆครับอย่างร้านลุงพูดป้าเปงน่ะ ร้านเปิดอยู่ นะ แต่ส่วนมากมันปิดนะช่วงนี้นะ เพื่อนท่านใดชอบ แนวแบบเงียบๆคนแบบพลุกพล่านนะแม้ช่วงเนี้ย เหมาะนะ อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนสวัสดีครับ